สัมผัสบรรยากาศชวนขนหัวลุกเรื่องเล่าผีดุสยองขวัญหรือ ผีผีผีห้าสิบสายพันธุ์กำลังออกมารวมตัวกันเขย่าขวัญสั่นประสาททั่วทุกอนู โคเนี้ยวยอดนักสืบห้าสิบผีดุที่สุดในโลก ตอนเฟรดดี้ครูเกอร์ เฟรดดี้ครูเกอร์เคยเป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังหรือเรียกกันว่านิ้วเขมือบเฟรดดี้ครูเกอร์เป็นปีศาจร้ายมีบาดแผลผุพองเน่าเปื่อยทั่วร่างกายคล้ายผิวหนังถูกไฟไหม้ สวมใส่เสื้อผ้าและหมวกเพื่อปิดบังผิวหนังที่ผุพองและหัวที่ไม่มีผมของตนเองเล่ากันว่า เฟรดดี้ครูเกอร์มีกรงเล็บเหล็กยาวติดอยู่ที่นิ้วมีนิสัยเจ้าเล่ห์และมีอารมณ์ขันว่ากันว่าเฟรดดี้ครูเกอร์เกลียดการเห็นคนอื่นมีความสุขมันจึงเข้าไปอยู่ในความฝัน และหลอกหลอนก่อนลงมือฆ่าอย่างสยดสยอง